สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 ธันวานะฮะ 2566 นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda LEAD 125 นะปี 2023 สีขาวนะครับ เป็นสีที่ขายดีนะตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะเครื่อง 4 วาล์วนะฮะ1ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับ วันนี้อัปเดตราคา เงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็วันที่ 28 ธันวานะฮะ 2566 นะครับ วันนี้ก็มี Honda LEAD นะฮะเข้ามา 1 คันนะครับ ก็จะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ นี่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี 2023 นะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบชุบโครเมียมนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ Honda LEAD นี่ขายดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง 4 วาล์วนะ เพื่อนๆพี่ๆนี่ สนใจเยอะมากนะครับสำหรับสีขาวนี่มีมากี่คันนี่ ไม่พอขายเลยนะครับผมนะ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดนะรวมจดทะเบียนนะสำหรับเดือน ธันวานะฮะ2566นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นี่เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มี Honda LEAD 125 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 4 วาล์วนะครับ ตัวใหม่นี่จะเป็นเครื่อง 4 วาล์วนะครับนี่ฮะ สีขาวนี่สวยแล้วก็เป็นสีที่ขายดีนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนตอนนี้ราคาอยู่ที่ 59,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับจ่าย 59,500 พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะแล้วก็จะมีของแถมให้อีก700นะครับ ถ้าลูกค้าไม่เอาของแถมก็สามารถไปเป็นส่วนลดได้นะครับ700ก็สามารถไปเป็นส่วนลดได้นะครับ Honda LEAD นี่ถังน้ำมันนี่จะอยู่ข้างหน้านะครับเนี่ย เวลาปิดก็ปิดธรรมดานะฮะเวลาเปิดก็ กดข้างบนนะฮะเนี่ย ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาเอาถังน้ำมันมาอยู่ข้างหน้าทำให้ ที่ใส่ของนะครับใหญ่มากนะครับเนี่ย ที่ใส่ของนี่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง2ใบนะครับ แล้วก็ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 52.6 กิโลต่อลิตรนะฮะเติม 1.9 นี่สามารถขับได้ถึง 100 กิโลนะครับ อันนี้คือราคาที่ติดมากับรถนะฮะ 59,200 นะครับ แต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ ที่ร้านของเราขายอยู่ที่ 59,500 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีของแถมให้อีก 700 นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะไม่เอาของแถมก็สามารถเอาไปเป็นส่วนลดได้นะครับ ของเราบวกเพิ่มนิดเดียวนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 577129 นะครับ คันนี้ท่านใดสนใจก็ได้เลยนะครับผมนะคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับเนี่ย Honda Lead นี่เรือนไมล์ก็ทำมาสวยนะครับ ก็จะเป็นดิจิตอลนะฮะเนี่ย ชุดเรือนไมล์ทำมาสวยนะฮะตัวนี้ก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะส่วนระบบสตาร์ทก็จะเป็นแบบ Smart Key นะฮะก็เหมือน PCX เลยนะฮะกดรีโมทเปิดสวิตช์นะฮะ กำเบรกนะกดสตาร์ท บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ปลอกแฮร์นี่จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะจะไม่เป็นสีดำเหมือน Honda Scoopy หรือว่าพวกเวฟนะฮะเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีนี้สวยนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ เบาะก็ใหญ่นะครับ เบาะนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นออกเหลืองๆนิดหนึ่งนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีขาวออกนวลๆนะฮะสีขาวไข่นะครับ นี่ มีทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับสำหรับ Honda Lead นะก็จะมีสีขาว สีแดง สีดำแล้วก็สีน้ำเงินให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะฮะเนี่ยโลโก้สวยนะครับ เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะฮะจะไม่มีมอเตอร์สตาร์ทแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะตัวนี้ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับ ตัวนี้เครื่อง 4 วาล์วนะครับ แล้วก็ ล้อหลังนี่ 10 นิ้วนะฮะล้อหน้า 12 นิ้วนะฮะส่วนล้อหลัง 10 นิ้วนะฮะ ยางนอกนี่ใช้ของ IRC นะครับผมนะฮะ แต่ยางขอบ 10 นิ้วแต่ว่าเนื้อยางเขาใหญ่นะครับเนี่ยยางนอกใช้ของ IRC อย่างดีนะครับ ขนาดยางก็ 100 นะครับทับ 90 ขอบ 10 นิ้วนะ ไฟท้ายก็สวยนะครับเนี่ย ไฟท้ายสวยมากนะครับ ไฟท้ายนี่เป็น LED นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ กันตกก็ใหญ่นะครับกันตกใหญ่มากนะครับ เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่แต่งสวยนะครับ แต่งสวยทำ ล้อนะฮะทำล้อสีอื่นๆนี่สวยมากนะครับ ก็จะเป็นสี ฟ้าสีเขียวนะเห็นทำหลายท่านนะฮะสวยมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำนะฮะส่วนน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ นี่ฮะสวยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถ Honda Lead นะฮะแนะนำเลยนะครับ สีนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ข้างหน้านี้จะเป็นขอบ 12 นิ้วนะฮะข้างหลังนี่ 10 นะฮะนี่ข้างหน้านี้จะใหญ่กว่านะครับ ขนาดยางนี่ก็ 90 นะฮะทับ 90 ขอบ 12 นิ้วนะฮะ ล้อแม็กทำมาสวยนะครับนี่ฮะ ล้อแม็กเป็น สีเทานะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ combine เบรกนะนี่ฮะ ตัวนี้ระบบเบรกแบบ combine เบรกนะครับกำข้างหลังในเบรกหน้าก็ทำงานด้วยนะครับ ปั๊มดิสสีดำนะครับ คันเล็กๆนะฮะแต่ว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ ผมว่าทรงเขาสวยนะครับเนี่ยฮะทรงเขาสวย นะครับสวยมากนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ ตอนนี้ราคา ล่าสุดนะฮะอยู่ที่ 59,500 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ แล้วก็มีของแถมให้อีก 700 นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่เอาของแถมก็สามารถลดได้อีก 700 นะครับ ราคาเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 59,500 นะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ เนี่ยเรือนไมล์เขาทำมาสวยนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จด้วยนะครับเนี่ย ที่ชาร์จสำหรับ ท่านใดที่อยากชาร์จโทรศัพท์ก็สามารถชาร์จได้นะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับผมนะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับถ้ามีรถตัวใหม่เปิดตัวมานะหรือว่าราคาใหม่เปิดตัวมาผมก็จะรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณ มากๆนะครับสวัสดีครับ